รถ แลมโบกินี่ มูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท ที่เชื่อมโยงกันจะเป็นเรื่องของการฝากก็ดี หรือความสนิทชิดเชื้อกันก็ดี เบนซ์ เรซซิ่งกับไซซนะ แก้วพิมพาเชื่อมโยงกันอย่างไรทำให้เห็นภาพชัดเจนจากรายงานพิเศษตัวนี้ครับ
เป็นข่าวครึกโครมเมื่อตำรวจบุกตรวจค้นร้านแต่งรถ AREA ห้าสิบเอ็ด และบ้านพักย่านอินทามระ ห้าสิบเอ็ด ของอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์ เรซซิ่งสามีนางเอกสาวแพทณปภาตันตระกูลตามแผนปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสอง หลังถูกซักทอดว่าครอบครองรถแลมโบกินี่ทะเบียนกไก่จจานห้าหนึ่งกรุงเทพมหานครมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาทซึ่งเป็นทรัพย์สินของเครือข่ายค้ายาเสพติดไซซนะ เบนซ์ เรซซิ่งหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปีเน็ตไอดอลของวงการบิ๊กไบค์ชายที่รักความเร็วเป็นชีวิตจิตใจเริ่มเป็นที่รู้จักในสังคมวงกว้างเมื่อเบนซ์คุกเข่าขอสาวแพทณปภาแต่งงานหลังจบการแข่งขันรถซุปเปอร์คาร์ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อต้นเดือนกันยายนปีที่แล้ว เบนซ์เคยเล่าประวัติของตัวเองว่าเป็นคนรักความเร็วและเริ่มต้นด้วยการแต่งและแข่งรถยนต์สี่ล้อซิ่งตั้งแต่สมัยเรียนปวชเมื่อสิบปีที่แล้ว แต่ไม่นานก็หันมาเล่นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ซึ่งเป็นความชอบสมัยเด็กเพราะชอบรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวและเสียงเครื่องยนต์ที่เร้าใจ เบนซ์สั่งซื้อบิ๊กไบค์คันแรกในชีวิตทางอินเทอร์เน็ต คือรถจักรยานยนต์ Honda วี เอฟ อาร์ สี่ร้อย เอ็น ซี สามสิบ ขนาด สี่ร้อย ซีซี ด้วยราคา เจ็ดหมื่นสองพัน บาท และสมัครแข่งรถจักรยานยนต์ทางเลียบทันที โดยทำเวลาได้ สิบสามจุดแปด วินาทีในการแข่งที่ระยะทาง สี่ร้อย เมตร แต่ก็แพ้คู่แข่งชนิดขาดลอย เบนซ์จึงหันมาเอาจริงเอาจังกับการแข่งขันในโลกความเร็ว และคว้าแชมป์แรกในการแข่งขันบิ๊กไบค์คลาส ซี ที่สนาม บี อาร์ ซี หลังห้างซีคอนสแควร์ จากนั้นลงแข่งรถบิ๊กไบค์ทุกรายการ มีหลายครั้งที่เบนซ์ยกทีมงานขึ้นเครื่องบินไปแข่งขันบิ๊กไบค์ในต่างประเทศจนมีถ้วยรางวัลล้นตู้โชว์ เบนซ์มีบิ๊กไบค์หลายคัน หลายยี่ห้อ หลายรุ่น เช่นบิ๊กไบค์ยี่ห้อคาวาซากิ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ที่ทั้งโลกมีการผลิตเพียง ยี่สิบห้า คัน แต่บิ๊กไบค์ที่เป็นลูกรักของเบนซ์ยามนี้ คือรถจักรยานยนต์ยี่ห้อคาวาซากินินจา เอช สอง ราคาโรงงานอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาท เมื่อแต่งไปแต่งมาเบนซ์ต้องจ่ายค่าตัวให้ลูกรักคันนี้ รวมแล้วราว สาม ล้านบาท โดยลูกรักคันนี้ทำความเร็วได้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเมื่อทดสอบบนถนนจริง ทำความเร็วเกิน สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่จะใช่บิ๊กไบค์คันเดียวกับคลิปที่เป็นข่าวบนโลกโซเชียล ว่าถูกนำไปขับบนทางด่วนด้วยความเร็ว สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือไม่ ยังไม่มีใครยืนยัน เบนซ์พูดติดตลกว่า ตัวเองชื่อเบนซ์ แต่ไม่ชอบขับบิ๊กไบค์ยี่ห้อเบนซ์ เคยขับรถมาแล้วหลายยี่ห้อ แต่ยี่ห้อที่คิดว่าคุ้มค่ามากที่สุดคือ บี เอ็ม นอกจากนี้เบนซ์ยังเป็นเจ้าของซุปเปอร์คาร์สัญชาติญี่ปุ่น ยี่ห้อนิสสัน จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า สนนราคา สิบ ล้านบาท และรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น เอ็ม สาม อี เก้าสิบสอง มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทเช่นกัน เบนซ์บอกว่าในฐานะนักแข่งรถ เชื่อว่านักแข่งทุกคนต้องการซ่อมและแต่งรถแข่งด้วยตัวเอง เพราะเป็นคนที่รู้จักรถมากที่สุด จึงเป็นที่มาของการเปิดร้านซ่อมและแต่งรถ AREA 51 ซึ่งมีชื่อคล้ายฐานทัพเอเลี่ยน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยตั้งอยู่ในพื้นที่ว่างใต้ตึกที่พักอาศัย และทุกวันจะมีบรรดาไบเกอร์ และคนดังหลายคน แวะเวียนเข้าออกร้านอยู่เสมอ นี่คือชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสันบนโลกความเร็วของ เบนซ์ เรซซิ่ง ก่อนถูกโยงเข้ามาเกี่ยวพันกับเครือข่ายค้ายาเสพติด ไซซะนะ แก้วพิมพาในวันนี้
ความจริงจากนี้ต่อไปคงต้องรอเบนซ์ เรซซิ่งมาให้การกับทางตำรวจแล้วครับ พร้อมกับคำถามที่ตอนนี้สังคมเริ่มถามว่าเบนซ์ เรซซิ่งคือไฮโซ คือนักแข่งรถ คือเน็ตไอดอลหรือเขาคือใครกันแน่ครับ